สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ LANNA ก็จะฝึกอ่านภาษาไทยอีกครั้งนะคะ แล้วก็อ่านเรื่องสั้นนะคะ ชื่อเรื่องก็คือสะพานแห่งคำขอโทษ หรือว่า The Bridge of Apology แนวคิดก็คือการก้าวข้ามความบาดหมางด้วยความกล้าหาญ เรื่องย่อก็คือสองครอบครัวที่เคยเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็ก แต่กลับบาดหมางกันเพราะเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อย จนไม่ยอมพูดจากันมานานหลายปี บ้านของพวกเขาอยู่ติดกันและมีรั้วไม้เตยเตยเตียดเตยเตยหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจค่ะ กันอยู่ วันหนึ่งคุณยายของครอบครัวหนึ่งตัดสินใจนำไม้กระดานมาวางพาดรั้วไม้เล็กๆนั้น แล้วเขียนข้อความง่ายๆว่าสะพานแห่งคำขอโทษ คุณตาอีกครอบครัวเห็นเขาก็รู้สึกตื้นตันใจ เขาไม่ได้เดินข้ามไม้กระดานนั้นทันที แต่เขาเดินไปหยิบดอกไม้ที่เขาปลูกไว้ แล้ววางไว้ตรงกลางสะพาน เป็นสัญลักษณ์ ไม่รู้จักคำศัพท์นี้เลย ของการยอมรับคำขอโทษและความบาดหมางก็ยุติลงด้วยความกล้าหาญเล็กๆ ข้อคิดก็คือความกล้าหาญที่จะเอ่ยคำขอโทษหรือให้อภัย เป็นสะพานที่แข็งแกร่งที่สุดในการเชื่อมความสัมพันธ์ที่พังละทลายหรือเปล่า <laughs> โอเคนะคะทุกคน เรียนจบแล้วค่ะ เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ทุกคนคิดยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้ามีใครดูก็ขอบคุณที่ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ